สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดเนาะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้มาไลฟ์สดพี่น้องสิเว้าเรื่องอันแดนเซอร์นั่นล่ะแต่ว่าแฮ่งเว้าไปเว้ามา ลามไปเรื่องอัน แฟนในอนาคตพะนะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าอัน สเปคหรือว่าแฟนในอนาคตของเพิ่นนี่ ต้อง สะอาดสะอ้านพี่น้อง ต้องหอมตลอดเวลาว่าซั่นว่าพี่น้อง ห้ามกุยเด็ดขาดเพิ่นว่าพี่น้อง ห้ามกุยพะนะพี่น้อง บ่ต้องสวยมากมายก็ได้เพิ่นว่าพี่น้อง ขอแค่ว่าดูดี สะอาดสะอ้าน หอม ฉีดน้ำหอม ประมาณว่ากลิ่นนี่ต้องหอมตลอดเวลาพี่น้องก็คือ ผู้ใดสิเป็นแฟนในอนาคตทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พกน้ำหอมไว้ตลอดเวลาซ้อมอาบน้ำมื้อละร้อยรอบได้เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บอกว่าอัน ทางผู้ใหญ่บ้านทางเพิ่นนี่ แต่งหน้าเด้อทารองพื้นเด้อต้องรับให้ได้เด้อ บ่แม่นว่าก่อนคบแล้วรู้ว่าแต่งหน้าหรือว่าพาเพิ่นแต่งหน้าอยู่บัดสิเลิกกันแล้วอั่นสิมาอ้างสิมาว่าเพิ่นแต่งหน้า บ่ได้เด้เพิ่นว่าปะนะประมาณนี้พี่น้องง่ายๆว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นคนสะอาดพี่น้อง เห็นขี้ฝุ่นขี้หยังอยู่นำเรือนนี่ติโอ้ยบ่ได้เลย ต้องเป๊ะตลอดเอาง่ายๆซะ คือห้ามมีขี้ฝุ่นเรือนนี่ต้องเป็นระเบียบ อยู่ใกล้ผู้ใดนี่ก็คือต้องสะอาดสะอ้าน โดยเฉพาะที่สิเป็นแฟนในอนาคตทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง เพิ่นก็ บ่รู้ว่าเพิ่น แย้มๆหรือว่า บอกผู้ใดหรือเปล่านะแบบว่า บางท่านเพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะว่าอั่นร้อยมีความรักหรือเปล่าเนาะแบบว่าบอกให้เขารู้ตัวหรือเปล่าเนาะว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็แซวทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะในเรื่องอาหารการกินร่วมกับคนอื่นคือกันพี่น้องเพิ่นว่าต้องมีช้อนกลาง เท่านั้นเพิ่นว่า สิกินข้าวร่วมผู้ใดก็ตามก็คือต้องมีช้อนกลาง หรือว่าเพิ่นสิกิน อยู่ไสกินนำไผก็คือ ต้องสะอาดน่ะนะพี่น้องเว้าง่ายๆซะเพิ่นก็มีข้อยกเว้นอยู่พี่น้องเพิ่นว่าอั่นบัดที่อันยามเมานั่นก็ ก็บ่ว่ากันก็คือแบบว่าบ่รู้ตัวเนาะ ก็บ่ได้ใส่ช้อนกลางยามเมาก็อาจสิเป็นไปได้แต่ว่าก็คือถ้าบ่เมานี่ก็คือต้องเป๊ะน่ะนะต้องมีช้อนกลางเพิ่นอยากว่าแบบนี้เพิ่นก็เน้นย้ำพร้อมพี่น้องเพิ่นก็ว่าแฟนคนต่อไป ห้ามลำลีลำไลห้ามจิกลิกจอกหลอกว่าซั่นว่าพี่น้องแม่นไผน้อสิเป็นผู้โชคดีต่อไปน้อบาดนี้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องอันเคร่งครัดนำศีลธรรมพี่น้อง ห้ามเด็ดขาดผิดศีลข้อสามเพิ่นสิบอกเด็กน้อยบอกทาง เด็กน้อยในบ้านโตเกียวมิวสิกนั่นล่ะพี่น้องก็คือ มึงสิไปจีบไผหรือมึงสิไปมีแฟน หรือมึงสิไปเล่นสาว เล่นบ่าวทางใดก็ตามมึงต้องเช็คให้ดีเพิ่นว่า สิไปเอาเมียเขาสิไปเอาผัวเขา ห้ามเด็ดขาดเพิ่นว่าหยุดเดี๋ยวนี้เลยเพิ่นว่า ถ้ารู้แล้วยังไปเฮ็ดแบบนั้นยังสิไปยอมที่สิแบบไปเอาแฟนเขาหรือไปเอาเมียเขาไปเอาผัวเขาจังซี่นะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิสวดมนต์สาปส่งมันคักๆเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เห็นดีเห็นงามเห็นด้วยในส่วนในสิ่งที่มันผิด เพิ่นก็บอกว่าถ้ามีหมู่มีพวกมีคนรู้จักเฮ็ดบ่ถูกศีลธรรมเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ต้องบอกต้องเตือนเพิ่นก็ว่าแบบนี้นั่นล่ะพี่น้องเจ๊ดวงก็เลยได้เอาอันข่าวมาอัปเดตสู่ฟังเนาะสเปคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในอนาคตพี่น้อง แฟนในอนาคตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเฮ็ดคิดเห็นแบบใดพี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อจ้ามื้อนี้เจ๊ดวงก็ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า